สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อย ซี แปด นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์นะครับ มีทุกไซส์ทุกราคานะครับอันนี้ โซนข้างในนะครับ ในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเดี๋ยวสิพาลงไปซื้อเบิ่งราคานะครับ หนาวคือคนนี่ล่ะขนยองเบิดเลยงัว
แม่สาวกูสิได้ขายหลายตัวนี่หมู่บ้านมันมันบ่
แม่ลูกหลายปันไดครับอามีนี่
สี่หมื่นสามครับอาจารย์
อาจารย์จีเรียนร้อยจักบาทกูทางนั้น
สี่หมื่นสาม สามสิบห้า
สามสิบห้าบ่โอ้ยบ้านตัวข่อยขายยี่สิบห้าข่อยไปตั้งแต่ตีสามจนฮอดตีห้าข่อยได้เงินร้อยเศร้าแหม
ครับ เอาจังสีไปเฮาเช่าข้างว่าไปฆ่าขี่กระเดียน
เดี๋ยววันจันทร์มื้อ
อาชีพไม่หมออาจารย์
อาชีพไหมอาชีพไหม
ได้ร้อยยี่สิบบาท
สี่หมื่นสามกับเก้าแปดครับอาจารย์
ตัวนี้ซาแปดนะ
ได้ยี่เดียว
ตัวนี้แม่สาว
กับผมเพิ่นบอกว่า
สิบสองเดือนตัวนี้
บ้าน โดนโดนนี้สิเว้าให้ฟังสี่สิบบาทแล้วมื้อวัน
มือแรกมืออื่นนี่เราไป
<laughs> ครับ มาเบิ่งงัวก่อนนะครับเดี๋ยวขี่ไก่เดียนเขาค่อยคุยกันหลังไมค์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ทีมงานนายฮ้อยปทุมรัฐเพิ่นไปฆ่าขี่ไก่เดียนต่อทุกมื้อนี่ ครับทีมงาน อามีนะครับอามี งัวมันหนาวแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องขนเลยหยองแน่
เก้าแปดกับสี่หมื่นสาม
สวยๆเลยนะครับทีมงานอามี เฮ้ยคนกะหนาวคือกันละงัวกะหนาว
กับคนขี้งู
ครับผม อ่ะอามีผมขอเบอร์ฝากพี่น้องนะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ครับผม
หนึ่งสี่ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆอ่ะ
ครับผม
สาวคู่สาวน้อยห้อยสีนะครับอาสีตัวใหญ่หลายเป็นไดอ่ะ
อันตัวนี้ว่าตัวนี้ว่าเศร้าสามห้าร้อย
แม่มตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนั้นเศร้าสาม
เจ้าสามสี่สิบหกห้าร้อยนะครับสี่สิบหกห้าร้อย
เออ หนาวเนี่ยเนื้อหนังดีสุดโต ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่เนี่ย
ครับมุมนี้งามๆเลยนะครับ
ใช้ดี
รูปได้ครับได้แล้วรูปให้เบิ้งแล้ว
เบิดเออใช้ได้เบิด
เดี๋ยวผมจะเข่าคางให้เบิ้ง ตัวนี้เจ้าสามห้าร้อย สูงร้อยสามสิบบวกทุกโตอยู่ดอกหน้าสีนะ ร้อยสามสิบบวกนะ
สามสิบเป็นเนี่ยสุโขอยู่หรอก
อายุประมาณอ่ะ
อายุประมาณ ตัวนี้ได้ปีสองเดือนตัวนี้ได้ปีหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเขาก็สนเข้าให้แหละมันมันหอดย่ามลามแล้วมันจัง
ครับ
มันมันจังพ่อได้ลามนะ
ปกติว่าบ้านผมกับสิสนเข้าประมาณปีหนึ่งนะครับมัน กำลังสวยเลยนะครับสี่สิบหกห้าร้อยได้สองตัวนะครับทีมงานอาศีมือนี้ อาศีผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
แปดศูนย์ครับผม
ยังก็อา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดแปดสาม
แปดแปดสาม
เก้าหนึ่งสี่เก้า
กับผมพี่น้องยับเข้ามาข้างในนะครับอาศีอามีกับสียูโซนทางนี้แหละแดงแดงงามๆนะครับแม่
ประกันตำนี้สุโต
กับผมแม่ลูกแม่สาวนะครับ จักโตอาหมื่นห้าร้อย
เนี่ยคู่นี่แหละครับ
คู่นี้หมื่น
เอ่อตัวละหมื่นห้าร้อย
โตละหมื่นห้าร้อยสองโตสองหมื่นเอ็ด
ครับผม
กับผมสาวน้อยอ่อนๆ สีสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับร้อยยี่สิบบวกชอบตัวไหนเลือกเอาได้เลยนะครับ ทีมงานรักภักดีฟาร์ม
สองพันจะเด็ก
แม่นี่ขอบดำนะครับขอบหูดำ
เอาไว้มาไปหา
แม่นี่ แดง
แม่นก็ กันประจำร้อยหนึ่งต้องเอาขึ้นร้อยหนึ่ง อืม
คู่ข้างหลังเลยอ่ะ
ข้างหลังตัวละหมื่นตัวละหมื่นสามสามตัวครับ
หมื่นสามสามตัว
ครับ ครับผมเนี่ยหนึ่งสองสามนี่ตัวดีครับ
สิบ สิบสามสามเป็นสามสิบเก้า
ครับกันกันกันเอาตัวนี้ตัวเดียวหมื่นสี่ครับ
ครับผม
เนี่ยโจนเนี่ยไอ้ดูกดีดีครับนี่ นี่ตัวละหมื่นสามครับ
ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งหมื่นสาม
สองตัว นี่หมื่นสี่ ถ้ากันเอาสามตัวเดี๋ยวตัวละหมื่นสามก็ได้ครับ
อืม สามสิบเก้าได้สามตัว
ครับผม
ตัวโบทางนี่แหละอ่ะ
เรากันตัวโบตั้งนั้นขายหรอครับขาย
อ๋อ
สอง
ครับผม
แบบนี้คู่นี่ตัวละหมื่นหกครับบัดนี้
คู่นี้สามสิบสอง
ครับผมสามสองคู่นี่ นี่ก็ตัวดีๆครับ
อาเนกไปบุรีรัมย์บ่มือนี่
ผมไม่ได้ไปครับผม
บ่ไปเชียร์บ่
เออการการจิ้มงานเลยครับไปครับผมไม่ได้ไป
อ๋อ คุณหมอไปบ่มือนี่
ครับก็น่าจะไปครับ
เดี๋ยวผมจะไปต่อบุรีรัมย์เลยมือนี่
ครับผมไปไปเลยครับ
ผมจะนำอยู่ ผมจะนำไปแอบเชียร์ทีมงานรักภักดีฟาร์มเฮาอยู่
กับทีมงานเดียวกัน ซอยเชียร์ซอยนั่น
กับผมในตลาดซื้อขายโคกระบือนะครับมีทั้ง สาวน้อยยังสี่หละแต่ว่าอยู่ฟาร์มเพิ่นมีเลือดร้อยนะครับ
นี่เลือดร้อยครับเลือดร้อย
เลือดร้อยทีมงานหลักภักดีฟาร์ม
กลับไปเบิ้งอยากให้พี่น้องไปเบิ้งอยู่หรอกครับเพราะว่าพอมีแต่ง่วงงามๆครับตัวนี้
เดี๋ยวผมผมจะไปจอบถามอยู่ว่างัวตัวใดทีมงานหลักภักดีฟาร์มอยู่น้ำหมอออบเนาะเหมือน
ครับ พอผมผมอยากให้ไปเบิ้งอย่างปกติระหว่างงัวเลือดลอยกับงัวลูกผสมกับงัวหวานมันมันงามเลือนกันซ้ำใดจังซี่นะครับ
ครับผม
นั่นแหละอยากให้พี่น้องไปเบิ้ง
ราคามันเลยสิถือสิแพงก่อนกัน
ครับผม
ย้อนหยังเนาะ กะคอย
ครับแล้วระหว่างงัวพันธุ์แท้กับงัวลูกผสมเนี่ยมันมันเป็นจังไดจังซี่นะครับ
ครับผมครับผม
เอออยากให้พี่น้องไปเบิ้งไปอยากเบิ้ง
มีโอกาสก็สิพยายามอีกจักนัดหนึ่งอยู่นะครับ
ครับผม ครับผมยินดียินดี
อ่ะ ครับผมไอเนี่ยผมขอเบอร์เนี่ย
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
ครับผม
สามสองแปดครับผม
ขอบคุณหลายๆครับอ่ะ
ครับครับผม
เดี๋ยวผมจะนำไปเชียร์อยู่ทางบุรีรัมย์นะครับมื้อนี้นะ
ครับครับเชิญเชิญเชิญอาจารย์ยินดีครับ
ครับผม แม่เพ็ญสวัสดีครับ ได้หยังมาฝากพี่น้องแม่เพ็ญมื้อนี้
ได้มาหลายอยู่ดิอาจารย์
อืม
อันนี้แม่ลูก
แม่ลูก
เออต้องการน้ำมันว่าเบอร์แปดครับ
ลูกตัวเมีย
ครับผมราคาห้องเลยครับแม่เพ็ญ
เอาไปรักษางัวควายได้ด้วยนะครับในห้อย
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
นะครับ
จ้ะ
แม่มบาทนี่
ราคาย่อมเยา
แม่ขึ้นแม่ทับไปแม่เพ็ญ
จุดได้ใช้ได้ทุกคนครับเป็นโรคกระดูก
บ่จ้ะ
อืม
เสื่อมครับไขข้อไปเรียกาศเป็นโรคกระดูกโต
มัน งัวขาดน้ำเลี้ยง
หรือบางคนกลายเป็นโรคเกาต์ครับ
บ่สนใจเลี้ยงคือกัน มันก็เลยบ่เป็นสัตว์จักเทื่อบ่สมบูรณ์
ถ้าญาติมันเป็นโรคเกาต์ให้เขากินนะครับโรคเกาต์นะครับ
แต่ลูกมันแยกว่าแม่
น่ากินน้ำมันอย่าง
แยกจ้ะ
แต่แต่ลูกมันสิหลายปานใดแม่
เดียว ไอ้ตรงนี้มันเป็นตำข้อครับ
ลูกมันว่าเจ็ดพันห้า
สองเจ็ดห้า
เป็นตำข้อนะครับโรคเกาต์นะครับ
หนึ่งเจ็ดห้า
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 อยากจะได้ไว้ประจำบ้านในครัวเรือนไม่เสียรายเก็บไม่ได้โดนนะครับ
โอ้
น่าหรืองูสวัสด์ ไฟลามทุ่งจะเริ่มใจหมานะครับ
นี่ควายลูกควายค้ำบ่
ไม่ต้องไปหาแค่เป่านะครับ
มันหูอยู่อาจารย์
ครับ เพิ่นพอเฮาใหม่เพิ่นก็สิตื่น
น่าไม่ต้องไปหาแค่เป่า งูสวัสด์
ครับ
ไฟลามทุ่งจะเริ่มเตะหมานะครับหรือเป็นวัดอันเดียวกันนี่นะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับพุ่น
เน้นในคุณภาพครับขายในคุณภาพครับ
ให้ให้หยอกแล้วพี่น้องเอาไปควายลูกควายนี่เอานี่สาวน้อยมันก็สิเชื่องเฮาเลี้ยงแต่น้อยนะครับ
สิ่งไหนไม่หายประกาศว่าหายไม่ได้ซื้อผมไปไม่ได้ขอไปครับ
ตัวใดอีกแม่เพ้นครับอันนี้
กินฟรีทาฟรี
อืม
นะครับไม่ต้องเสียสตางค์บาทเงินหนึ่งร้อยบาทครับซื้ออะไรซื้อได้ครับ
<laughs> ผู้เพิ่นมีลูกสาว
หรือว่าถ้วยเจอถ้วยเจอถุงนะครับกินมากผมยิ่งกว่านี้นะครับ
แม่สาวแม่สาวแม่สาวน้องกอยนะครับ
น้ำมันขวดละหนึ่งร้อยบาทครับแวะมากันนะครับคนละขวดสองขวดครับ
ห้อง
ไปอีเปียวใส่หรอ
เชิญนะครับ
<laughs>
ใช้ได้ในครอบครัวเลย
อืม
นะครับ
แม่นี่ห้องไรปานใดน้องกอย หมื่นแปด ครับมีแม่หมื่นเจ็ดตัวนี้หมื่นแปดนะครับทีมงานสาวหน่อยนี่ราคาพอฟังแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาปีใหม่มาปีใหม่นัดปีใหม่นัดปีใหม่นายห้อยสิหยุดบ่ มาก่อน มาขายงัวก่อนค่อยหยุดไปเที่ยวกันไอ้ย่ามมือแรงเฮา ครับ ทีมงานห้อยกอยนะครับปีกว่าๆสูงก็สี่ร้อยสามสิบบวก
มาเอาผัว
<laughs>
พอมาเอาผัวทำเมียนี่
อ่าเหลือแมลงขึ้นจับต่อยจะเป็นตะขับเป็นป๋องนะครับเหลือมังงอกตอด ไปหาปลากระดกปากมังงอกแตกนะครับเอาต้องมีส่งแตกขอนะครับ
มาจากโตแม่มันนี่ อ๋อยังตัวเดียว
ถ้าไปหาปวดเอามาเคน
แม่แยกคือแม่ท้องแล้ว
ซื้อหนึ่งร้อยเอามาเคนให้ห้าร้อยครับ
แม่แยก ผสมแล้วนะครับ ราราคาห้องได้แม่
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกนะ แม่แยกลูกมา
ตัวเดียว
ได้ลูกตัวเดียวนะครับ มีร้อยสี่สิบบวกอยู่นะแม่นะความสูง ส่วนมากพี่น้องซื้อทางเน็ตทางเฟซเป็นก็อยากให้เฮาบอกความสูงไว้ถ่า ว่าแม่นสิใกล้ขึ้นแล้วบ่นี่
บ่ที่คนมาสมมาแล้ว
อ๋อเพิ่นว่าผสมมาแล้ว
แม่นค่ะ
ไปเชิญเลยครับ
สมโต
เอาในห้องมาเอาสามขวด
อืม
เพิ่มอีกสองร้อยให้หกขวดเลย จ้า
เพิ่นว่าผสมโตมาแล้วนะแม่นะ ราคาห้องไว้ให้ต่อนะครับห้องไว้ให้ต่อ
เบอร์โทรมีให้สองเบอร์
ครับสวยๆเลย
มาแล้วน้ำมันหลวงพ่อตัวดำครับ
แม่ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ปวดแข้งปวดขาปวดตรงข้อปวดในกระดูกครับ
ยังเกาะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งสามห้า
สี่หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามเก้า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่
คุณหลายเด้อนะครับ
ชุดนี้แม่สาวบ่แม่เพ้น
ขอบคุณหลาย นะครับ
อืม ตัวตัวนี้หลายปานไหนแม่
ไม่ต้องเปลี่ยนใจนะครับ เอาสตางค์มาเพิ่มอีกสองร้อยนะครับเอาไปหนึ่งชุดเลย
สองหมื่น
อ่ามาเอาไว้แล้วสามขวด
ครับผม สี่หมื่นสาม
เราเวทนากันครับเวทนากัน
สี่หมื่นสามได้สองตัว
มีแต่ให้ครับมีแต่ให้น้ำมันหลวงพ่อเนี่ย
อู้ชุด
มีแต่ให้ครับ
ชุดนี้สวยๆเลยนะครับทีมงานแม่เพี้ยนเฮาเมื่อนี้ ครับ
อ่าชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ
แม่ สาวนะครับแม่สาว
นะชุดเล็กห้าร้อยบาทนะครับให้หกขวดนะครับ
ไปเลี้ยงดีๆเผลอๆลงดำหน้าขึ้นแล้วเนาะแม่
ชุดใหญ่สิบสองขวดนะครับหนึ่งพันบาทครับ
มีโอกาสมีโอกาส ยังวะ
นะถ้าใครอยากได้มาเลยครับมาเลย
ตัวตัวนี้ได้หลายปานใดนี่
นะครับ
ตัวนี้ สิบแปดแม่สิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบกว่า ครับผมทีมโอ้โอ้โอ้
เอาพ่อเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินส่งได้ทุกคนเลยครับ
มาหาเจ้าของแล้ว
หาเจ้าของส่วนหนังหนังอาจารย์หนัง
เออ
เออแต่ชุดเล็กชุดใหญ่ไม่จะให้นะครับ
สามคนซื้อไปสองหมื่นห้า
อืม
อ่าไม่จะให้ครับ
หางดีๆเลยนะครับ
มีแต่แถมอย่างเดียวน้ำมันหลวงพ่อนะครับเอามาเกินผมให้ขวดละห้าร้อยบาทครับ ถ้าไม่หายอย่างที่โฆษณาครับ
สี่โตสวยๆเลย
น้ำมันหลวงพ่อถ้าไม่ดีจึงมาขายตลาดโกเจอหนองแกไม่ได้หรอกครับ
อืม
เอาหัวเป็นประกันเอาขวดหลวงพ่อเป็นประกันครับ
หนัง คึกคักดีนะ
จุดได้ใช้ได้ทุกคนครับ
เอาแม่เพิ่นผมขอเบอร์อีกรอบหนึ่ง
ถ้าใครจุดแทงเอาไปเลยระเบิดครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
ขวดห้านิ้วเอาไปห้าหมื่น
ครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่
เดี๋ยวนี้นะครับ
สาวน้อยน่าสนนะครับทีมงานแม่เพ้นมือนี่ บอกเรื่องงัวขาวนี่หายากกว่างัวแดงเนาะอาภาเนาะ
ครับผมเริ่ม เริ่มเบิดแล้วครับผมสวัสดีครับครับ
อาภาสวัสดีครับ แต่ผันบ่มีราคาแต่ว่าพี่น้องให้ทายงัวขาวนี่จักสิทายจังไดนะครับเอาได้
ครับผมไทยนะครับ
ได้มาฝากท้ายๆคลิปหนึ่ง
ครับ
แม่ทองเนาะอาเนาะ
ครับผม
ราคาห้องเนี่ยอา
ราคาห้องอ่าตัวนี้ท้อง
เออจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่นี้จะให้นะครับน้ำมัน
เจ็ดเดือนเข้าหาแปดเดือนครับผมประกัน
ครับผม
หลวงพ่อนะครับ
ท้องประกันตามนี้
ครับ
ครับ เปิดไว้อยุเท่าหกห้าร้อยครับ
เศร้าหกห้าร้อย
ครับผมครับ
โทษ
ปกติงวกับสามหมื่นกว่าครับ
โทษเด้ออาพานจังสีเพิ่นเอิ้นหางดอกบ่
ครับผม บอครับเพิ่นเพิ่นหางไฟครับผม
บ่ ของฝ่าย
ครับผมหางไฟลำพูน
ครับผม
คือขาวหมดเลยครับ
อืม
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ครับผม
ประกันท้องประกันตำหนิครับ
โอ้สูงแม่นี่สูงนะครับ
ครับผมน่าจะสูงว่าหลุดร้อยสามสิบห้าบวกครับผม
ครับผม
ต้องการน้ำมันหลวงพ่อแวะมากันนะครับแวะมากันครับ
ครับ ชัวร์ๆเลยครับ ท้องสองครับผมท้องสอง
ส่งเฟคาเฟ่
ยังตัวเดียวเด็ดๆเลย
ไม่ต้องเสียบัตร
ครับผมครับ
บ่พะอือ
ท้องสอง
ได้มาจากโตครับมื้อนี้
ได้มา สองสามตัวอยู่ครับผม
อืมพอได้ขายอยู่เนาะงัวขาวเฮาก็ได้
ครับผมครับ พอได้ขายอยู่ครับผม
อืม
ขายราคาสูสีกับเนี่ยแน่กันท่องกับขายราคาเลี้ยงแน่ครับผม
ครับ ครับผม
วันนี้หลังจากโจนขายนะครับ
ครับ
เลนอะไรก็เลนได้อย่าเลนน้ำมันหลวงพ่อนะครับ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าก็หาแปดเดือนแม่
อืม
สองหมื่นน้อยครับ
เดี๋ยวน้ำมันหลวงพ่อทรงดำ
ไปเลี้ยงไว้นะยี่แม่
เลี้ยงอีกเดือนกว่าออกลูกเลยครับผมเออ
<laughs> อาอาภาผมขอเบอร์นะ
ครับผมศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามสามครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ
สวัสดีครับผมครับ
จับแถวกับ
ครับผม ผู้ใดจะ ผู้ใดจะกล้าปฏิเสธอาหมูนะครับ อาหมูสวัสดีครับ
ครับผม
ท้องแท้
ท้องแท้ๆเลยท้องซุปเปอร์เอ็กแยกเพศ
ราคา อืม ราคาห้อง
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท ความสูงหลายปานใดครับอาหมู
ห่วยมันสิบ่ร้อยสี่สิบกว่าหรือห้าสิบอยู่
เนาะ
ปล่อยเขาบ่วัดนักเทียนี่งัวเขาวัดหม่องไหนไปไหน
วัด
โอ้ยร้อยห้าสิบอยู่
<laughs> เพียงหน้าผากผมมุนเด้
มัน
นะครับ ครับผม สุดยอด
ลูกมันตัวใหญ่ตัวใหญ่ลูกชี้ไว้แต่ว่านี่เขาเสื่องแยกเพศไว้นี่โนดกับมี
อืม ครับผม
ซุปเปอร์เอ็ก
ครับ
แยกเพศ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะตัวแม่
ถ้าตามทฤษฎีกะ เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ว่าต้นไหลมานั่นติ
ครับ
เออเอา
<laughs> ถ้าตามทฤษฎี <laughs> ของแยกเพจซุปเปอร์เอ็กมานะครับทีมงานอาหมูมือนี้ทั้งวัวทั้งควายนะครับ ในสนามขาย
แพะก็มีแพะเอามาว่าได้แพะเออแพะแพะประกวด
บ่อืม อืม
แพะพันบ่อไหมพันบ่อไหม
ครับผมเห็นแต่ในเฟซ
มีอยู่เจ็ดตัวสิขายยกคอกเลย
อืม ราคาเท่าใดแพะ
ราคาตัวละหกพันแต่ว่าเขาซื้อมาตัวคูงสามหมื่นล่ะ
อืม อืม
แบ่ประกวดเลยงามงามมันบ่เหม็นได้บ่เหม็นคือยังแบ่แบบแบ่เนื้อเด้
ครับผม อืม
แคะก็มีอยู่บ้านแบ่แคะก็มี
ครับ ครับ เอาทุกแนวนายฮ้อยหมูนี่
เกี่ยวหยัง เออ
เอาอาหมูผมขอเบอร์ฝากพี่น้องเอา
พูดแต่ว่าแต่ว่าแบ่แคะขายดีวะ
บ่
เออ
อืม
เดือนกว่าซ้ำขาต้อยนี่ขายตัวละหมื่นกว่าไหม
<laughs>
แต่ว่าเมียมันอยู่น่ะเมียว่าขายกล้วยหมดไปซื้อแบ่มาเลี้ยงเฮาว่า
เออ เออเอา
ก็ดีแต่ว่าบ่ได้เปลืองพร้อม
อาหมูผมขอเบอร์นะ
ศูนย์ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ครับผม ขอบคุณหลายๆอาหมู
ห้าหมื่นเจ็ดขันให้หมดก็เอาขันบ่ต้อนั่น
ครับผม
เออมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยเศร้ากว่านั่น นึงแล้วนี่มันปืระมาณเดือนหนึ่งแหละท้อง
อ ม ครับผมเศร้าอย่างอาหมู
เศร้าหกห้าร้อย
เศร้าหกห้าร้อย
แม่นสูงร้อยห้าสิบกัน
ครับผม ขาขา
ร้อยห้าสิบกว่า
อันนี้นะครับ ขาตั้งกล้องผมเริ่มมี
เบิ่ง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 บัดนี้อาจารย์เดียวมา
ครับผม
สายแมงถือกันนะสาย สามปัญหาจะซื้อว่าเอา
ไปต่อให้
เศร้ากลัวมันมันสติงเล่สติงเล่
ครับผมขาตั้งกล้องผมมีปัญหา
มันเดือนหนึ่ง ประกันได้ประกันให้เลยเออ
<laughs>
สองหมื่นหก
ปิดเลย ปิดเลย
เอาเอาสองหมื่นสี่ไปน้องไปไอ้ประกันให้เอาไปเลี้ยงรถ เอาลองให้แม่บ่ต่อยากแม่เอาแม่
เอาไปจับเสียกแล้วนะครับ
เออ
นั่นล่ะราคาหมูจะเอาจำนั่นล่ะครับตอนในกล่องเลย
เขาเสื่องอันเขาเสื่องเนี่ยผู้เขาเสื่องจะเฝ้าได้อาจารย์เบิ้งการต่อแม่ขายแม่ผมถือกันน่ะเขาเสื่องเทียที่แรกมันบ่ติด เราเขามาซ้ำเทียสองเขาบ่ได้เขียนใส่แต่ว่ามันได้เดือนหนึงแล้ว
อืม
เดือนนึงมันตรวจอะไรอยู่บอก แต่ว่าประกันให้ไหม
ครับทีมงานอาหมูนะครับ ฝากไว้
เอาประกันบ่ได้ให้ขาดทุนนี่แหละคือเงินให้ทุกบาททุกสลึงนี่แหละ